Lisa and Blinks, I couldn't have done it without you guys, so thank you and I love you.
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับเช้าๆแบบนี้ก็เจอกับแอดกันหน่อยนะฮะกับเรื่องดีๆที่จะเล่าให้ฟังกันนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเสียดายจังเลยที่ไม่ได้เห็น moment lisa ปรากฏตัวที่ เอ็ม ที วี ใช่ไหมก็เป็นภาพที่เราคุ้นเคยกันเนาะได้เห็นน้องปรากฏตัวตลอดนะฮะแต่การที่น้องไม่ปรากฏตัวเนี่ยไม่ได้แปลว่าน้องไม่ได้รางวัลนะครับทุกคนน้องยังได้รางวัลเหมือนเดิมนะครับซึ่งแน่นอนถึงแม้ว่าตัวจะไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นครับแต่ว่าน้องเนี่ยก็ฝากคลิปมานะฮะโอ้โหบอกเลยว่าน่ารักน่าสดใสอีกแล้วนะฮะน้องมาแบบว่าหน้าบางๆนะฮะคือเหมือนน้องแต่งหน้าน้อยอีกแล้วใช่ไหมทุกคนอันนี้แอดก็ไม่แน่ใจนะใครมีความเชี่ยวชาญบอกหน่อยแต่แบบดูสดใสมากนะอ่ะน้องก็ส่งคลิปไปที่อ่าให้เขาเอาให้เขาขึ้นที่
ใช่
เอ็ม ที วี นึกออกไหมทุก คน
on air on air
เออ on air นะฮะซึ่งโอ้โหน้องก็น่ารักมากเลยเรียกได้ว่าขอบคุณทุกคนกันจนหมดเลยเริ่มตั้งแต่ตัวรางวัลเองน้องก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติที่ได้รับนะรู้สึกแบบขอบคุณนะแล้วก็ขอบคุณไปจนถึงเพื่อนร่วมงานอย่างเรย์แล้วก็โดจาแคทด้วยนะฮะที่ทำให้เกิด Born Again ขึ้นมาและที่สำคัญเนี่ยน้องก็ขอบคุณไปถึงทั้งบลิงค์แล้วก็ลิลลี่ด้วยนะครับที่ช่วยกัน support เนาะซึ่งก็ต้องบอกว่าสาขาที่น้องได้เนี่ยก็เป็น Best K-pop นั่นเองนะครับทุกคนโอ้โหเป็นสาขาที่คุ้นเคยอะเนอะเออแต่ก็แอบงงเหมือนกันเพลงน้องเนี่ยหลุดคำว่า K-pop ไปแล้ว <laughs> ทำไมน้อง ไม่ได้เออไม่ได้อันอื่นเนอะแต่ก็ไม่เป็นไรโอเคก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ดีแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอ่า
มาหมดเคป๊อป
เอ็ม ที วี วี เอ็ม เอ อะไรก็ว่าไปเนี่ยเราก็ติดตามกันมาตลอดตั้งแต่รู้ว่า lisa เข้าตั้งแต่รอบแรกใช่ไหมจำได้ว่าตอนนั้นนี่คือโอ้โหตื่นตีอะไรไม่รู้อ่ะเพื่อที่จะมารอดูน้องเนอะก็ติดตามกันมาตลอดนะครับนะก็ต้องบอกว่าขอแสดงความยินดีกับ lisa ด้วยนะครับแล้วก็เออยังมี moment ที่มิสเตอร์บีทพูดหน้า backdrop ด้วยนะครับทุกคนถ้าพูดถึงมิสเตอร์บีทเนี่ยก็ต้องพูดถึงยูทูบเบอร์เขาเรียกว่าอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งมิสเตอร์บีทเนี่ยถึงกับเอ่ยปากว่าอยากร่วมงานกับ lisa เลยทีเดียวนะครับโอ้โหอดใจไม่ไหวนะฮะอยากเห็น lisa ไปเล่นเกมโชว์กับมิสเตอร์บีทเหมือนกันนะฮะเพราะว่าช่องเขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าเกี่ยวกับ เกมอะเกมให้ทุกคนมาเล่นกันอะไรแบบนี้แบบเรียลิตี้อะที่เช่นแบบสามร้อยคนใครจะอยู่แบบเล่นซ่อนแอบใครจะหาคนสุดท้ายเจออะไรแบบเนี้ยอยากให้น้องไปเล่นแบบนั้นรู้สึกว่าน่าจะมี moment สนุกๆร่วมกันเยอะเนาะ
น้องน้องบอกไม่เอาไม่เอาเงินรางวัล
อ๋อน้องไม่เอาเงินน้องรวยอยู่แล้วนะฮะแล้วก็มีในส่วนของโรเซ่ด้วยนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับโรเซ่ด้วยนะครับที่ได้รางวัลไปเช่นกันเนาะซึ่งของโรเซ่เนี่ยน่าจะเป็นในหมวดหมู่ของ Best Song นะครับนะอ่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองสาวเลยนะครับทั้ง lisa แล้วก็โรเซ่ด้วยนะฮะแหมก็ต้องบอกว่าเก่งกันจริงๆจากวง K-ป๊อป ในวันนั้นทุกวันนี้ก็มาอยู่แนวหน้ากันทั้งหมดทั้งวงแล้วแล้วก็ขึ้นเวทีรับรางวัลใหญ่ๆแบบนี้กันไปเยอะแล้วนะฮะนะอ่ะแสดงความยินดีด้วยอีกหนึ่งครั้งนะครับเล่าให้ฟังประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแอดขอตัวลาไปก่อนทุกคนสวัสดีครับ